สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำการใช้แอปพลิเคชัน ShopGenix นะคะ จะพยายามอธิบายให้ละเอียดที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นการตอบคำถามคนใหม่ด้วยนะคะว่าถึงขั้นตอนนี้ทำยังไง สมัครเสร็จแล้วทำยังไงนะคะ จะเป็นคำถามยอดฮิตเลย เดี๋ยวจะพยายามตอบให้จบภายในคลิปเดียวนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มลุยกันได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยดาวน์โหลดและสมัครด้วยเบอร์มือถือแล้วเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะคะอ่า เราจะพาทัวร์แอปเนาะ หน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า หน้าแรก อาจจะเป็นรูปบ้านนะคะ อยู่ด้านล่างนะ ตรงนี้ ต่อไปอีกหน้าหนึ่งจะเป็น สั่งซื้อสินค้านะคะ หน้านี้ อ่า ก็จะมีสินค้าต่างๆของแอปนะคะ ที่อ่ามามาดีลไว้กับแอปนะ เราก็สามารถกดเข้าไปดูไปสั่งซื้อได้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีสินค้าเซตต่างๆ บางคนเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้อัปเกรดนะคะ ก็ควรอัปเกรดนะคะ อ่า อันนี้นะคะเป็นสินค้าที่บางคนใช้อยู่แล้วนะคะ หน้านี้นะ อ่ะ กลับไปที่แอปใหม่ เราซื้อสินค้าหน้าเมื่อสักครู่นี้แล้วนะ ก็คือหน้านี้แหละที่เรากดเข้าไปอะ เรานะคะก็จะมีส่วนต่างในด้านราคาเนาะ จะได้ราคาพิเศษ แต่ก่อนที่เราจะได้ราคาพิเศษเนี่ย สิ่งสำคัญเลยเนาะ เราควรที่จะอัพเอกสารนะคะ ให้มาดูตรงบัญชี เห็นไหมคะ หน้านี้นะคะ บัญชีนะ หลังจากนั้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาทัวร์หน้านี้ก่อน ปุ่มบนสุดเนี่ย สีทองเนี่ย ถ้าเราฟังงานจบแล้วนะคะ แล้วสนใจ ร้อยทั้งร้อยจะสนใจนะคะ อยากอัปเกรดนะคะ ให้กดปุ่มนี้ไปได้เลย กดปุ่มนี้ไป ปุ่ม อ่า ก็จะมีเซตอัปเกรดเมื่อสักครู่นี่แหละ สำหรับใครที่ยังไม่อัปเกรดก็มีให้เลือกนะคะ ว่าคุณอยากเป็น partner หรือคุณอยากเป็น founder นะคะ คุณ คุณก็สามารถที่จะกดสั่งจากหน้านี้ได้นะคะ เดี๋ยวลองกดให้ดูนะ กดเข้าไปนะคะ เขาก็จะมีข้อมูลเราอยู่บ้างแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเลือกวิธีการชำระเงิน ก็จะมี e-credit นะคะ มี คิว อาร์ payment แล้วก็มีบัตรเครดิตนะคะ อันแรก e-credit เนี่ย ก็คือเงินสำหรับบางคนที่เขาทำมาสักระยะหนึ่งแล้ว มีรายได้แล้วนะคะ ก็สามารถใช้ตรงนี้มาจ่ายได้ อันนี้เป็นการสแกนนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ อันนี้เป็นบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตนะคะ อ่า ก็แล้วแต่จะเลือกเลย นี่พาทัวร์เนาะ อ่ะ อันนี้เป็นกรณีอยากอัปเกรดนะ คำถาม ฉันไปยังไงต่อ ฉันฟังคลิปจบแล้วฉันสนใจมาก ฉันต้องทำยังไงต่อ กดปุ่มอัปเกรดค่ะทุกคน ถ้า อ่า ไม่ถนัดตรงนี้นะ ให้ขอไลน์กับที่ที่ปรึกษาหรือว่าผู้แนะนำนะคะ ขอไลน์บริษัทหน่อย ฉันอยากอัปเกรดนะคะ ก็อัปเกรดทางไลน์ได้เหมือนกันนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ด้านนี้จะเป็นรายได้นะคะของแต่ละวัน แล้วก็เป็นรายได้รวม แล้วก็รหัสผู้แนะนำนะคะ รหัสผู้แนะนำเนี่ยใครไม่มีนะคะ เช็คดูใครไม่มีนะคะ ให้มาเช็คตรงที่ปรึกษาหน่อย เป็นใครนะคะ มันก็จะมีขึ้น ถ้าไม่มีขึ้นนะ คุณรีบติดต่อคนที่ให้คุณดาวน์โหลดลิงก์เลยนะคะ ว่าอ่าขอรหัสหน่อย หรือว่าช่วยช่วยจัดการเรื่องนี้ให้หน่อย ทักหาแอดมินก็ได้นะคะ ใครที่ไม่มีที่ปรึกษาเนี่ยมันจะขึ้นเป็นที่โล่ง ให้สามารถกดกดเพิ่มผู้แนะนำได้นะคะ แล้วก็ห้ามกดผิดด้วยนะ ดูให้ดีๆนะคะ ตรงนี้ปรึกษาผู้แนะนำก็ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะขึ้นหน้าให้ดูว่ามันต้องเพิ่มยังไงนะคะ หน้านี้นะ ตรวจสอบให้ดี ใครที่ไม่มีที่ปรึกษาไม่มี upline เนี่ย ก็จะไม่สามารถอัปเกรดได้นะคะอ่าต้องหานะว่าใครเป็นที่ปรึกษาเรา โอเค ต่อไป อีกเรื่องหนึ่ง การอัปโหลดเอกสารนะคะ หลายคนถามทำยังไง อัปโหลดเอกสารเนี่ย แน่นอนเราทำธุรกิจนะคะ จะต้องมีรายได้เข้ามาเนาะ อ่า จะต้องอัปโหลดบัตรประชาชน แล้วก็หน้าสมุดบัญชีนะคะ ให้มากดตรงนี้ อ่า ทีมงานของฉันก็ได้ พอกดเข้ามามันก็จะเป็น หน้านี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย กดตรงรูปคนนะคะ ด้านบน อ่า แล้วก็มีอัปโหลดเอกสาร อ่า หน้านี้นะคะ ก็เตรียมไว้นะคะ เตรียมเอกสารไว้ บัตรประชาชน แล้วก็สำเนาบัญชีธนาคารนะคะ ให้ชัดเจนนะ และบางคนเนี่ยอัปโหลดไม่ได้ บางทีมันมีเรื่องไฟล์ ไฟล์เล็ก ไฟล์ใหญ่ บางคนไฟล์ใหญ่เกินไปอัพ อัพไม่ได้นะคะ ให้ไป search ใน Google ว่าย่อไฟล์นะ แล้วมันจะมีเว็บไซต์มา แล้วก็ให้ ให้อัปโหลดไป มันก็จะบีบไฟล์เราให้เล็กลง สามารถอัพเอกสารได้นะคะ ลอง search Google ว่าย่อไฟล์นะ สำหรับใครที่ทำไม่ได้ อ่า ต่อมากลับไปที่แอปอีกครั้งหนึ่ง อ่า นี่จะสอนแบบช้าๆนะ ไปที่แอปอีกครั้งหนึ่ง อยากดูว่าช้อปปิ้งแล้วได้เงินคืนดูตรงไหนนะคะ ไปที่ เดี๋ยวนะ ไปที่หน้านี้นะคะ ร้านค้านะ แล้วกดมารายละเอียดการคืนคะแนน อ่า คนนี้ยังไม่มีนะ เพราะเพิ่งสมัคร เรา เราทำรหัสมาเพื่อจะทำรีวิวให้ดูนะคะ คนนี้ยังไม่มี เพราะเขายังไม่ได้ช้อปปิ้งเลย มันก็จะมีรายได้ขึ้นตรงนี้นะคะ เป็น cashback จาก อ่า เราช้อปปิ้งหรือว่าคนที่เราแนะนำมานะคะ ตามแผนการตลาดเนาะ นี่คือการดูว่าได้เงินคืนจากการช้อปปิ้งดูอย่างไรนะคะ อ่า ส่วนหน้านี้เนี่ย รายได้เนี่ย มันจะเป็นรายได้จากการที่เราแนะนำ แนะนำขยาย user นะคะ ก็จะมาดูหน้านี้เป็นรายวันเนาะ โอเค ต่อไป ดูสายงานดูตรงไหน อันนี้เรารวมคำถามมาเลยนะ กดตรงทีมงานของฉัน อ่า เป็นหน้านี้นะคะ เขาก็จะขึ้นมาเลย คนนี้ก็ยังไม่มีใครนะคะ ยังไม่ได้นำใครเลย ถ้ามีคนอยู่ใต้สายงานก็จะมีขึ้นแจ้งนะคะว่ามีใครบ้าง ตรงนี้ก็ใช้ตรวจสอบได้ เวลามีคนมาสมัครกับเราดูซิเขาเข้ามาสมัครกับเราอยู่ใต้สายงานเราจริงหรือเปล่า อ่า หรือว่า อ่า ข้อมูลยังไม่ครบถ้วนตรงไหนนะคะ ในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาเป็น upline กันเนี่ยก็ให้คีย์ให้เรียบร้อยนะ ในส่วนของเอ่อผู้แนะนำอย่างที่บอกว่ากดเข้าไปเช็คดู ถ้าไม่ใช่มันจะมีที่ว่างให้กรอกนะคะ ก็กรอกกันให้เรียบร้อย โอเค ดูค่าคอมมิชชั่นได้เท่าไหร่แล้วนะคะ ได้เท่าไหร่แล้ว กดไปที่ตัวคนนะ มันจะขึ้น อี ซี เห็นไหมคะ อ่า ตรงนี้เราจะเป็นรายได้นะ มันจะขึ้นบอกว่าเราได้เท่าไหร่แล้ว นี่คือดู ดูเงิน เป็นเงินรวมนะคะ ที่ยังไม่ได้ถอนนะ อันนี้คือเงินที่ยังไม่ได้ถอน โอเค ต่อไป เราอยากรู้ว่า ถอนทำยังไง ถอนเนี่ย ให้กดตรงนี้ วันนี้กดได้เพราะวันอังคาร ถือโอกาสสอนในวันอังคารนะคะ ถ้าเป็นวันอื่นเนี่ยมันจะขึ้นถอนไม่ได้นะ ถอนได้ทุกวันอังคาร แล้วเงินจะออกวันศุกร์นะ จำข้อนี้ไว้นะคะ อ่า กดตรงปุ่มถอนมันก็จะขึ้น เราก็จะใส่ยอดเงินเท่าไหร่ในการถอนจำนวนเงิน แล้วก็ใส่รหัสผ่านแล้วก็กดบันทึกนะคะ อ่า ตรงนี้ อีกอันนึง ดูรายได้อีกที่หนึ่งนะคะ กดตรงสามขีดด้านนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วกดตรงค่าคอม สรุปค่าคอมรายวันนะ มันก็จะมีขึ้น ถ้าคนทำงานแล้วมันก็จะมีขึ้นนะคะ รายได้มาจากวันไหนเจนที่เท่าไหร่นะคะ ก็ดูตรงนี้นะ ต่อไป กลับไปที่หน้าแอปต่อนะคะ ดู top ยี่สิบ วันนี้ใครติด rank ใครได้อันดับที่เท่าไหร่แล้วนะคะ กดตรง top ยี่สิบ อ่า ดูตรงนี้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้ดูอันดับนะคะ ก็จะมีบอกว่าดู เจ็ด วัน เป็นสัปดาห์ เป็น หนึ่ง วัน หรือว่ารวมทั้งหมดนะคะ ก็สามารถกดดูได้นะคะ อ่า อย่างนี้เลยนะคะ ต่อไป อ่า อันนี้สอนแล้วเนาะ ดูผู้แนะนำเนาะ แล้วก็จำนวนสมาชิก ถ้าเราแนะนำไปเท่าไหร่เราก็จะขึ้นโชว์เหมือนกัน ใต้ตัวเรานะคะ รวมทั้ง อ่า เจนของลูกๆเราด้วยนะคะ ก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้นะคะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะ อ่า ทีนี้อยากให้ทุกคนนะดูคลิปนี้จบแล้วนะทุกคน ให้ทักหาผู้แนะนำก็ได้ ขอ ไลน์ แอดบริษัทติดไว้ ไม่ว่าจะเรื่องใดๆ เช่นเรื่องระบบ เรื่องเข้าเครื่องไม่ได้ต่างๆนานานะคะ ขอ ไลน์ แอดของบริษัทติดไว้ แล้วก็แอดไปสอบถามเขาได้ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงแก้ไขรหัสผ่านบางอย่างที่เราเข้าไม่ได้นะคะ หรือว่าในเรื่องของระบบต่างๆนะคะ ก็ให้แอดไปที่ ไลน์ นี้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พาทัวร์ประมาณนี้นะคะ อ่ะ อาจจะมีตรงนี้อีกนิดนึง กดไปที่เครื่องหมาย ดินสอ อ่า มันจะมีข้อมูลส่วนตัวกับเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ ก็เข้าไปแก้ไขตรงนี้ได้เหมือนกัน อ่า แล้วก็เรื่องรูปภาพ อัพรูปตรงไหนฉันอยากมีรูปสวยๆแบบเพื่อนนะคะ ก็ตรงนี้ได้เลยนะคะ กดเข้าไปแล้วมันก็จะเข้าไปที่หน้าเว็บ อันนี้มันแจ้งเตือนนะคะ เราไม่ยอมอัพเอกสารเนาะ อ่า กดอัพโหลดนะคะ รูปภาพ ตรงนี้มันจะให้เลือก แล้วก็เลือกรูปสวยๆหล่อๆของเราได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปขึ้นโชว์ในตำแหน่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปแนะนำถัดไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ ใครดูจบแล้วเนี่ย คิดว่าลุยได้แล้วเลยเลยนะคะ อ่ะ อยากให้ใครดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ย แล้วไม่อยากอธิบาย ยาวๆกับเพื่อนๆ หรือบางทีเราทำงานออนไลน์เนาะ อ่า อาจจะไม่สะดวกในการโทรคุยกันหรือพิมพ์คุยกันเนี่ย ส่งคลิปนี้ให้กับคนใหม่ได้เลยจ้า ค่ะ ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ สำหรับคนใหม่นะคะ ที่อยากมีลิงก์แชร์นะคะ เราอาจจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมฉันไม่มีลิงก์แชร์เหมือนเพื่อนนะคะ อ่า ลืมแนะนำไปนะคะ เมื่อสักครู่ต้องกดอัปเกรดก่อนนะคะ เมื่อเราอัปเกรดมีตำแหน่งแล้วเนี่ย เราจึงจะมีลิงก์แชร์นะคะ แล้วก็จะมีรายได้รายรับตามแผนการตลาดนะคะ อย่าลืมอัปเกรดกันนะคะทุกคน แล้วก็ทักหาผู้แนะนำนะคะ